สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวลงแรงตามทองคำตลาดโลก เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 34.415 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ราคาทองคำตลาดโลกเช้านี้ปรับตัวลงแรงหลังจากวันนี้ราคาปรับตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าดอลลาร์สหรัฐ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และความกังวลสงครามการค้ารอบใหม่ ขณะที่ทองคำนะคะได้รับแรงกดดันหลังการเปิดเผยตัวเลขดัชนี PCE บ่งชี้เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง อาจส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ล่าสุดนะคะ CME Group บ่งชี้นักลงทุนยังคงคาดการเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมเดือนธันวาคม และคาดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมในปีหน้า โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 2,630.479 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 106.023 จุด ด้านกองทุน SPDR เทขายทองคำออก 0.86 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 878.55 ตัน สำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม เนื่องจากตลาดทุนตลาดเงินและตลาดทองคำสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า โดยยังคงแนะนำให้ติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงสงครามการค้ารอบใหม่ ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,621 ดอลลาร์และ 2,617 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,610 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 2,637 ดอลลาร์และ 2,645 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,650 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ8ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่8ปรับบวกขึ้นมา50บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่400บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ